เรียนท่านประธานรัฐสภา ดิฉันเบญจาแสงจันทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ดิฉันจะขออภิปรายในญัตติกรณีให้รัฐสภามีมติส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งศูนย์ วรรคสองค่ะ สองประการด้วยกันนะคะ ประการที่หนึ่ง เราต้องพูดถึงความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ค่ะ ท่านประธานคะ สถานการณ์การเมืองนับจนถึงวันนี้ เราเองปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าคนในสังคมเห็นร่วมกันแล้วในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ และหนึ่งในสิบสองนโยบายหลักของรัฐบาลที่เป็นนโยบายเร่งด่วน ก็มีการแถลงต่อรัฐสภา นั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะโดยที่สสและสวในที่นี้เนี่ยก็ได้มีการรับรองนโยบายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรัฐสภาแห่งนี้ไปแล้วค่ะ ดังนั้นจนถึงวันนี้รัฐบาลเองนะคะจะต้องมีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนก่อนค่ะ ไม่ควรปล่อยให้สสฝ่ายรัฐบาลและสวออกมาดำเนินการเช่นนี้ ซึ่งสถานการณ์ในวันนี้นะคะ คนในสังคมคงไม่มีใครเชื่อค่ะว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างคุณประวิตรวงษ์สุวรรณหรือแม้แต่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะขอความร่วมมือสสและสวของท่านไม่ได้ คุณประยุทธ์เองนะคะก็เคยที่จะประกาศในสภาแห่งนี้ไปแล้วว่านะคะว่าจะสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะพิจารณารัฐธรรมนูญในวาระที่หนึ่งถึงวาระที่สามและจะพิจารณาให้แล้วเสร็จในเดือนธันวาของปีที่ผ่านมาค่ะแต่มาจนถึงวันนี้นะคะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ วันนี้กลับมีสสและสวบางท่านนะคะเข้าชื่อเพื่อดำเนินการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจหรือไม่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งที่ท่านประธานเองก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่ารัฐสภามีอำนาจโดยชอบธรรมอยู่แล้วในการที่จะจัดทำร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ประการที่สองนะคะการที่สมาชิกสภาบางท่านได้มีการเตรียมยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในเรื่องของอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นี่คือการยื้อเวลาและนี่คือปัญหาของการขัดกันแห่งอำนาจของรัฐธรรมนูญหรือไม่ คำถามคือศาลรัฐธรรมนูญเองจะใช้อำนาจในบทบัญญัติตรงไหนคะมาพิจารณาในเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบหก โดยผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยอาศัยบทบัญญัติตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เรื่องของการมีสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ประเด็นสำคัญในวันนั้นก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการรับคำร้องตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ การรับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการตีความขยายอำนาจและขอบเขตของตัวเองหรือไม่ และศาลรัฐธรรมนูญเองนะคะไม่มีอำนาจในการตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของฝ่ายนิติบัญญัติค่ะ ซึ่งเราเองนะคะในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเราจะต้องยืนยันในอำนาจที่เรามีอยู่นี้ด้วยค่ะ ถ้าศาลมีอำนาจในการวินิจฉัยนะคะนั่นหมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญในฐานะองค์กรในการตรวจสอบมาก้าวล่วงในอำนาจของนิติบัญญัติหรือไม่คะ เพราะอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะหรือการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอำนาจโดยแท้ของฝ่ายนิติบัญญัติอยู่แล้วนะคะท่านประธานคะ เมื่ออำนาจการสถานสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนนะคะ อำนาจนิติบัญญัติก็คืออำนาจที่มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดแล้วและอำนาจอธิปไตยก็เป็นอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนด้วยค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในวันนี้นะคะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนและประชาชนก็อยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเราที่มีหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติค่ะมีสถานะเป็นตัวแทนของปวงชนจึงเป็นเจ้าของอำนาจตรงนี้โดยแท้อยู่แล้วนะคะท่านประธานคะ ส่วนประเด็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งมีวิธีแก้ไขอยู่แล้วในมาตรา สองห้าหก ถ้าเราแก้วิธีการแก้ไขโดยบอกว่าจะใช้การตั้งสสรมันก็ย่อมจะทำได้ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วค่ะ ท่านประธานคะ กระบวนการในการที่จะวินิจฉัยเรื่องความชอบในการแก้รัฐธรรมนูญก็มีวิธีการเฉพาะที่บัญญัติเอาไว้ซึ่งมีบัญญัติไว้ในมาตรา สองห้าหก ของวงเล็บเก้าว่าให้ผ่านสามวาระไปก่อน และก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าสมาชิกสภาผู้แทนหรือสมาชิกวุฒิสภาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นเข้าชื่อกันเสนอความคิดเห็นต่อท่านประธานรัฐสภาอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะในการส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาและวินิจฉัยอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ จะเป็นการไปควบคุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะจะเป็นการทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติเป็นองค์กรที่เข้ามาทำหน้าที่ในการเมืองแทนฝ่ายนิติบัญญัติและเป็นองค์กรที่ควบคุมฝ่ายบริหารได้ สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะคะจะกลายเป็นผู้ที่กำหนดวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งนั่นทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นผู้ที่สามารถใช้อำนาจของตนเองที่ไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะได้โดยไม่มีกลไกในการตรวจสอบ เนื่องจากว่าตัวเองได้กลายเป็นองค์กร ที่มีอำนาจสูงสุดไปแล้ว และท่านกำลังจะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นองค์กรที่มีอำนาจล้นเกินมากที่สุดองค์กรหนึ่งของประเทศนี้ไปแล้วค่ะ และนี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุดที่สวและสสบางท่านกำลังจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญครั้งใหม่ สุดท้ายค่ะท่านประธานคะ ดิฉันจะขอเรียกร้องไปยังสสและสวทุกท่านค่ะ ขอให้ท่านได้ลงคะแนนเสียงในญัตตินี้อย่างอิสระปราศจากการควบคุมหรือครอบงำใดๆจากใครบางคนอย่างที่พี่น้องประชาชนตั้งข้อสงสัยขอให้ท่านลงคะแนนเสียงในฐานะตัวแทนของประชาชนที่สะท้อนเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยการลงมติไม่เห็นด้วยในการส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความค่ะ และครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์นะคะว่าว่าพื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นทางออกของปัญหาหรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่จะผูกเงื่อนและสร้างปมของปัญหาขึ้นมาใหม่เสียเองอีกครั้งสสและสวที่ไปร่วมลงชื่อนะคะท่านต้องใช้มโนสำนึกที่มีค่ะในการที่จะตัดสินและหาทางออกให้กับสังคมแห่งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานคะ
ขอบคุณนะครับ